โย่ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้อยู่กับนายไลเบสวอลตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว
โอเค
ซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่เรามาเอาเพชรเอาเหล็กกัน แล้วก็เอาทอง นี่คือ pickaxe กับดาบเป็นของที่ให้มาตอนต้นเกมนะ นี่ อันนี้เราสามารถเลือกทีมได้เป็นโซโล่2หรือว่า4เราเลือกเป็น4เราจะเอาเหล็กสักเยอะๆสักเยอะๆสักเยอะๆอ่ะ นี่ NPC อยู่นี่ ซื้อไม้ ไม้ก็บ้าแล้ว วูขนแกะ วู ผมว่าอันไหนตรงไหนตรงกลาง เตียงโคตรง่อย นี่ตรงนู้นจะเป็นเพชร ตรงนู้นจะเป็นเอมาลาโล เพื่อนต่อไปเอาเพชรแฮะ งั้นเราต่อไปเอาเอมาลาโล นี่เราสามารถต่อแบบ ต่อล่วงหน้าได้อย่าง What? Welcome to my world. โอเค เรามี step ของการเล่นเบสบอลของจริงใน Minecraft มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำให้พลาดอย่างแน่นอน นี่ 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 นี่ไง เห็นไหมบอกแล้วไม่มีวันพลาด นายทีมเราเหรอ ใช่แหละ โอ้แม่นะเพื่อนเราโดนลุม เราต้องไปช่วยเพื่อนไหม ต้องไปช่วยสิ เฮียมึงทำอะไรเพื่อนกู เดี๋ยวฟาดด้วยด้ามจ่ายเลย
ตีด้วยน้ำจ่ายเลยสัส
เพื่อนจุกไว้ เราจะหนี ว้าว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 อ๋อเพื่อนเรา จะบอกว่าไอ้นั่นออก เรดควิก เดี๋ยว เตียงแตกจัง เตียงแตกแล้ว ไม่นะ โอ้เราจะเริ่มเกมได้เยี่ยมอะ เริ่มเกมที่2โดยไม่ได้นัดมีหลาย ใช่ เกม2ที่คนเยอะๆนี่เพราะว่ามันไอ้นี่นะ เรามาเล่นโหมดแบบ 16 คน ใช่ เป็นโหมด Limited Time มันจะมีเวลาหมดนั่นแหละ ซึ่ง น่าจะหนุกดี เรามาลองว่าตาที่1ก็ทีมออกมาเลย โอเค ไปเราไปซื้อขนแกะมา ดาบซื้อไม่ได้นะ ไม่เป็นไร มีคนไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราไปด้าน เดี๋ยวเราไป โอ้ย ตกใจ เดี๋ยวเราไปเอาเพชร เพื่อนเขาทำงานกันแล้ว ทำงานบ้าง เหมือนจะเป็นด่านแบบทรงเดิมเลยเนี่ย ด่านธรรมดาเลย มารัวๆแบบ 1.8.9 หมุน 360 เอาเพื่อนกันเตียงได้ อ๋อ ไข่ม้านะ ไข่ม้า ไข่เมิด ไข่ม้า ใช่ ศูนย์รวมแห่งการ PVP มาก็มา PVP แล้ว วิ่งรันวัน ผมน่าจะไม่สู้แหละ ผมน่าจะจุก อ๊บไม่สู้แหละ ผมน่าจะจุก มีคนมาทำไงตีหน้ามาสิ โอ้วิ่งมาทั้งกลุ่มเลย โอ้ ทั้งกลุ่มเลย โอ้ very nice bro very nice bro very nice จิตมันก็มาทั้งแก๊งเลยนะ บ้านน่ะ บ้าน บ้านมีคนกันอยู่โอเคสวย เฮ้ยแม่งมากันเป็นกองทัพเลย โอ้ ไม่มีบอก เดี๋ยวเราไปตบหน้ามันเอง ดาบ diamond แล้วเปรี้ยวมากเหรอ ชุด diamond แล้วเปรี้ยวมากเหรอ ชุด diamond แล้วเปรี้ยวมากเหรอ โอ้ ตกหมดเลย เก็บ นอนเป็นหนึ่ง โอ้ shit จุกที่ทำได้ วู้ทำยังไงดี คุณรู้ไหมผมคือใคร I am a Sim Super Intense Minecraft Player
Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a
ที่เกือบ Roblox กับ Minecraft มันต่างกันมากเลยว่ะ เราเอาเทคนิค Minecraft มาเล่นกับ Roblox ไม่ได้เว้ย ปิ๊บปุ๊บ ปิ๊บปั๊บสกิปดูปิ๊บปุ๊บ อัพ ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ไอรอน อันนี้เรากลายเป็นพ่อหนุ่มชุดเหล็ก เรากลายเป็นอาโนสวักสวิกเกอร์ ไปผมจะวิ่งไปเก็บ emerald ตอนนี้ผมเป็น super intense Minecraft player ยังไงล่ะ ตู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  โอเคเก็บไปเลยตูตู ตรงนี้มี อ๋อไม่นะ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  ไปเราก็นั่ง มันคุยกับใคร โอเคเราจะ รอซื้อดาบ ตอนนี้ไม่มีใครมาใช่ไหม คุณได้ยินเสียงไปต่อข้างล่าง โอเคเพื่อนต่อ โอเคทีมโน้นมีคนหนึ่ง ตรงโน้น ไป ลงผมต้องรีบซื้อดาบ อ่ะจับตาดูไว้ What are you doing? I will see you here. ไม่ได้เราว่ะ เอ้ยมันยิงธนูน นี่เพื่อนเก่งมาก บุกเลยเหรอ เอาจริงเหรอ เอ้ย เอาก็ได้นะ โอ้เพื่อนกูนี่แม่งใหญ่ใหญ่โยงจริง อู้ว้าฮ่า เอ้ยมันได้อย่างงี้สิวะ มันได้อย่างงี้สิวะ เราต้องหลบปลีกตัวออกห่าง นั่นเพื่อนเรา โอ๊ยโดนได้ไงวะ มึงมันไงนี่ <laughs> นี่ปกป้องปกป้อง เจอ fireball กูแน่มี fireball ปะเกมนี้ ไม่มี โอ เค เฮ้ย มันมาระเบิดมันมาระเบิด ใครมันมาวางระเบิด มันก็เข้ามาบุกแล้วก็เก็บตรงนี้ได้ เพื่อนสวัสดีกันด้วย อะไรวะ เอาผมปิดไปก่อน ตอนนี้เราจะเอา เจ้าโน่ นะ ไหนยิงยังไงบอกปอนหน่อย ยืด ง่ายง่ายโย โอเคทุกคนทุกคนทุกคนตอนนี้เรา ได้แผน ได้แผนได้แผนได้แผนอ่ะเราได้แผนมา ก็คือตอนนี้เพื่อนเราวาง zipline ไปแล้ว เราจะรอบุกพร้อมกัน ตอนนี้อยู่ที่2กับ3 2 3ทีมรุ่น2เรา3นะ ตอนนี้เราได้เปรียบ คือตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจากยิงนี่ไปเรื่อยๆมา TNT เพื่อนอะไร เฮ้ยโดนอยู่ ได้แค่ยิงต่อนไปเรื่อยๆ ถ้าตอนนี้ถ้าเราไปอ่ะเราตาย ไม่ตกหนึ่ง เดี๋ยวรวยขนาดนั้นเลย เยี่ย อู้ชนะแล้วชนะแล้ว โอเค งั้นก็สำหรับวันนี้ขอตัวแล้วก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บจุ๊บ